เราอยู่กันที่เชียงรายนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้เดินทางวิ่งเส้นถนนพหลโยธินกัน ไหนๆเราก็อยู่เชียงรายละ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวแถวๆนี้ก่อนจะเดินทางกลับนะ โดยทริปนี้นะครับเราจะพาอีแดงเนี่ยขึ้นดอยผาหมี ผาฮี้ แล้วก็ไปลงทางดอยตุงปะ เดี๋ยวหาอะไรทานด้านบนด้วยนะครับ
นู่น บนภูเขายังมีหมอกอยู่นะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ตอนนั้นเอา ADV มาจากบ้านผาหมีเนี่ยไปผาฮี้ทางโคตรชัน บอกเลยว่าชันมากๆนะครับ แต่ถ้าอยากขึ้นจริงๆนะครับ บางคนก็แนะนำให้ขึ้นทางวัดพระธาตุดอยตุงขึ้นฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเลยนะ ขึ้นฝั่งนี้ไปลงพระธาตุดอยตุงนะครับ ยังมีหมอกอยู่เลยนี่ถ้าผมตื่นเช้าก็น่าจะสวยนะ นู่นเราเห็นละหมู่บ้านอยู่ด้านหลังนะครับ อีแดงน่าจะได้ขึ้นครั้งแรกนะครับที่นี่ คือช่วงล่างตอนนี้อีแดงก็เซ็ตมาจบเรียบร้อยนะครับ firm ละเซ็ตตามน้ำหนักเรียบร้อยเลยนะ เข้าโค้งยังไม่เจออาการโยนเลย ก็ถ้าใครถามว่าใช้โช้คอะไรอยู่ข้างหลังใช้ Profender รุ่นแฟตนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระบอกปรับ rebound กับ preload ได้
เดี๋ยว อันนี้มันโช้คของเชอรี่ ของอีแดงอะ RCB S Series
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบ้านผาหมีแล้ว แต่บ้านผาหมีเนี่ยขึ้นนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบโหดมากนะครับ ถนนก็กว้างอยู่ ผมอยากชิมกาแฟ2ที่เลยที่นึงอาจจะเป็นชาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแวะร้านกาแฟ2ผาเลย อันนี้ผมค่อยๆไหลขึ้นไปนะ ไม่ได้เค้นน้องแดงนะ ไปเรื่อยๆ ดอยนี้นะครับ มันก็จะ ติด ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ประเทศพม่า นี่ผาหมี เกียร์2ขึ้นสบายเลย อันนี้ไม่ได้บิดเยอะนะ ไปเรื่อยๆ เนี่ยถึงแล้วนี่ นี่ก็ร้านกาแฟเพียบเลยนะ อันนี้ก็ใช่ กาแฟดอยผาหมี 999 นู่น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  Layo Cafe นะครับ โอ้น้องแดงขึ้นได้สบายอะตั้งแต่แบบทำเครื่องมานะครับแต่นี้ผมไม่ได้บิดเองนะค่อยๆขึ้นไปให้มันไหลขึ้นไปช้าๆเดี๋ยวถ้าบิดก็ มันก็ไปได้ Layo Cafe ขออนุญาตจอดกับเจ้าของบ้าน <laughs> เป็นบรรยากาศที่ คาเฟ่นะครับ คือวิวดีอ่ะ สวยอ่ะ สวยจริง นี่นะครับ ด้านนี้ก็เป็น ดอยผาหมี ไปเข้าร้านกัน เหมือนที่นี่เขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรโฮมสเตย์ด้วยนะครับ เป็นห้องพัก เอาเป็นนมสดคาราเมลเย็นครับ แล้วก็เอาข้าว กะเพราหมูไข่ดาวครับ ข้าวที่นี่นะครับเขาใช้เป็น เหมือนกับข้าวดอยอ่ะ เวลาเคี้ยวไปอ่ะมันจะนุ่มๆมันจะนุ่มๆอะครับทุกคน อร่อยดี
ไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิวดอยผาหมีกันนะครับ ทางที่จะขึ้นดอยผาฮีนั่นเองนะ เส้นทางหลังจากนี้เราก็จะเลียบตะเข็บชายแดนกันเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางค่อนข้างชันนะ เล็กด้วย โอ้ ที่นี่มีงานโล้ชิงช้าด้วยนะครับ ทางขวาเราสามารถ ไป แม่สายได้นะครับ ไปลงแม่สายได้ พระธาตุดอยตุง 13 กิโล เริ่มชันแล้ว
อู้ อ๋อเนี่ยเจอละเจอจุดชมวิวละโค้งด้านบนนะครับ สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเราเห็น ฝั่งพม่าด้วยนะครับ ก็ถ้าใครได้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถมาชมวิวสวยๆงามๆได้คือถ้ามาตอนหน้าหนาวแบบเช้าๆนะผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกเลยนะเพราะผมเคยเห็นภาพนี่คือเนี่ยหมอกมาคุมภูเขาลูกนี้เลย ตอนนี้น้องแดงก็ ขึ้นสบายนะครับ กินเบรก โอ้ ต้องเกียร์หนึ่งนะ อ๋อถ้าลงไปทางนี้ก็คือพม่าแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนั้นจำได้ว่าเพื่อนมันคัดไม่เลยนะครับแต่ตอนนั้นน่ะคือมันหยุดกลางเนินเนี่ยแล้วออกตัวแล้วคัดหลังกัดลายมาด้วยก็พอดียังขับกลับกรุงเทพได้ <laughs> เป็นผงออกมาเลยวันนั้นน่ะ โอ้ชันจริงชันจริงอันนี้ขึ้นไม่ต้องลุ้นนะไม่ได้บิดคันเร่งเยอะนะก็แค่ประคองขึ้นไป นี่ดอยผาฮีอีก5 กิโล เฮ้ยตรงนี้แหละชัน <laughs> จำได้ว่าเพื่อนคัดไม้กันแถวนี้แหละ <laughs> ชันจริงชันจริง แล้วมันก็หักศอกด้วยนะ ขึ้นมาตรงนี้คืออากาศเย็นเลยอะ เราเห็นบ้านผาฮี้แล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านู่นเลย สวย นู่นฝั่งขวาเราคือพม่านะครับ ทางขึ้นเขาอีกแล้ว ตรงนี้บรรยากาศดีขอนั่งเล่นหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย
อื้อหือ
โอ้โหชันด้วยหักศอกด้วยทางพังด้วย บ้านผาฮี้ เดี๋ยวเราไปจุด checkpoint ก่อน ถึงแล้วจ้า วู้ แล้วเมื่อกี้เราเห็นชิงช้าอยู่ตรงไหนวะ
นี่นะครับ ถ้าใครได้ขึ้นมาถึงด้านบนก็จะเป็นจุดเช็คอินเหมือนกันนะครับ จุดถ่ายรูป แล้วก็ข้างๆก็จะมีชิงช้ายักษ์นะครับ ให้ถ่าย เดี๋ยวผมพาเดินไปถ่ายดู แล้วก็จะมีร้านกาแฟผาฮี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่จอดรถของผมนี่ โอ้โห ที่จอดรถโคตรสวย ลองขึ้นตรงนี้ดู อ๋อ ข้างบนก็ร้านกาแฟเหมือนกัน น่าจะเจ้าของเดียวกันแต่คนละตึก นี่นะชิงช้ายักษ์ เดินลงมาจากที่จอดรถนิดเดียว ก็นั่งก็ถ่ายรูปได้ อันนี้ก็เป็นชิงช้ายักษ์เหมือนกัน ที่นี่นะครับก็จะมีประเพณีโล้ชิงช้านะครับ ผมว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็น สัญลักษณ์ของเขานะครับ เนี่ยเห็นมีสายด้วย ทำจากต้นไม้เลยเนี่ย แล้วต้นไม้สูงมากเลยนะ งู10-20 เมตรได้ ยังมีหมอกอยู่เลยอะ แต่เป็นหมอกฟุ้งเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
โฮมสเตย์นี่ห้องเท่าไหร่บ้างนะครับพี่
ราคาที่นี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่า จริงๆของเราจะมีสองราคาครับผมมีหัวละ900บาทกับ1,200ครับผม
อืม อ๋อ
ใช่แต่จะมีอาหารเช้าเย็นให้ครับผม
โอเคครับ ได้เลยขอบคุณมากครับ โอ้
ไป เราเดินทางกันต่อนะครับ ดูวิวดิ สวยเนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะตรงไปดอยตุงเราก็จะผ่านดอยช้างมูบนะครับ ไป ชันเหมือนกันนะเนี่ย ชันไม่พอมีหลุมตรงกลางด้วยนะฮะ โอ้หินลอยทรายลอยเพียบ <laughs> ทุกคนเห็นฐานปฏิบัติการข้างบนนั้นปะ อันนั้นนะของพม่านะไม่ใช่ของเรานะ ว่าเส้นนี้คือติดชายแดนเลย นี่นะครับบ้านเขานะ เนี่ยตรงรั้วก็บ้านเขาละ ตรงนี้นะครับเรียกว่าดอยช้างมูบนะเป็นฐานปฏิบัติการของไทยนะครับ ลงไปตรงนี้คือบ้านเขาแล้ว ตรงนี้รู้สึกว่าจะกางเต็นท์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลงดอยตุงต่อ พระตำหนักวัดพระธาตุดอยตุงข้างบนถนนแอบแคบเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับวัดพระธาตุดอยตุง พระธาตุดอยตุงอีก3 กิโล รู้สึกว่าลงจากดอยช้างมูบมานะครับก็จะลงอย่างเดียวเลยนะ โอ้ ถนนดีอะ feel เหมือนประมาณขึ้นอะไรนะเหมือนคล้ายๆ feel เหมือนทางลงไปแม่แจ่มจากดอยอินทนนท์อะ คล้ายเลย พระตำหนักเลี้ยวขวาดอยตุงตรงไป โอ้ถึงแล้วมั้งเนี่ย อันนี้วัดพระธาตุดอยตุงนี่ไง พระธาตุดอยตุงตรงไปอีก1 กิโล จุดนี้คือวัดน้อย ถ้าพระธาตุต้องเข้าไปอีก1 กิโลคือไปทางนี้แหละแต่ถ้าจะกลับเชียงรายนี่เราต้องออกทางนี้ ต้องเลี้ยวซ้ายออกตรงนี้นะครับ อ่ะไหนๆก็ว่าวัดละเข้าไปชม โอ้ นี่ ระหว่างทางนะครับที่จะไปพระธาตุดอยตุงเนี่ย เห็นวิวด้านล่างเลย สวยอ่ะสวยมากๆเลย อุ้ยหมอก
สรุปนะครับคือเอารถขึ้นมาถึงพระธาตุได้เลยนะมีที่จอดรถให้พร้อมนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ พระธาตุดอยตุงกันซึ่งคำขวัญของจังหวัดเชียงรายคือเหนือสุดในสยามชายแดน3แผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงผู้พิการนะครับเขาก็จะมีที่จอดรถใกล้ๆนะครับจะได้เดินไม่ไกล อ๋อที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ไม่เพิ่งเห็นครับ วัดพระธาตุดอยตุงตั้งอยู่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าขึ้นมาฝั่งผาฮี้ผาหมีเนี่ยก็แนะนำมาที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับวัดพระธาตุดอยตุง ไปชมบรรยากาศความสวยงามกัน ด้านนี้น่าจะลงไปที่จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆวัดก่อนนะครับ สวยมากอ่ะ คือวัดที่นี่นะครับคือตกแต่งในสไตล์ล้านนานะ
ว้าวหมอกมานะครับหมอกมา ไปเดี๋ยวเราลงเดินทางเข้าสู่เมืองเชียงรายกันนะครับ ว้าว โหยบรรยากาศอย่างดี นี่นะครับ <coughs> ถ้าขึ้นช้างมูบก็ตรงไป หรือไปพวกผาฮี้ผาหมีนะครับก็ตรงไปทางนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะลงด้านล่าง ก็แอบชันอยู่นะครับแต่ว่า น่าจะขึ้นง่ายกว่าทางผาหมีนะ เฮ้ยตรงนี้มันกางเต็นท์ได้นี่ เฮ้ยสวยจัด อ๋อตรงนี้มันคือลานกางเต็นท์ทุกคน จุดชมวิวบ้านป่ากล้วยดอยตุงก็คือลานกลางเต็นท์ดอยตุงนั่นเองนะครับ สวยดีอ่ะ อ๋อนู่นไงทางก็จะอ้อมไปลงตรงนู้นนู่นลงไปข้างล่างนะครับ โอ้สวยอ่ะ ตรงนี้แยกงงอ่ะ ให้ไปทางขวา แม่สายแม่จัน ทางนี้เขาบอกว่าทางชัน งั้นเราไปไม่ชันแล้วกัน มันบอกจริงๆใน Google Map มันให้ลงทางซ้ายนะแต่เดี๋ยวลงขวานี่แหละ รู้สึกว่ามันจะไปติดกันเหมือนกัน คือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะแวะมาเอาเต็นท์ก่อนนะครับ ฝากไว้ที่บ้านเพื่อนตอนเนี้ยผมมันมีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านอีกแล้วนะครับผมอาจจะขี่รถยาวเลยนะครับจากเชียงราย ไปกรุงเทพเลยนะ อาจจะแวะกินหม่าล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อร่อย กาดเมืองใหม่นะครับตรงนี้ที่เขาเรียกกัน นี่ร้านเพื่อนผมโอ้คนเยอะมากเลย
ฟังมีเปิดเพลงฟังนี่หมวกกันน็อกหมด เป็นไร เรียบร้อยนะครับ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากทราบว่าค่าน้ำมันน้องแดงรอบนี้ไปกลับเท่าไหร่นะครับ นี่ 1,420 บาท 1,905 กิโลนะครับ ด้วยค่าเฉลี่ย 50.9 51 โลลิตรนั่นเองนะครับ ตกกิโลเมตรละ 0.75 บาท ก็ทริปนี้ค่อนข้างอึดนะครับ น้องแดงวิ่งไกลมากนะครับ แล้วก็ขึ้นดอยนี่โอเคเลยนะ กำลังเครื่องแบบมาดีมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ทำเครื่องมา นี่ก็สเปค 52 มีแคมท่อเดิมที่เคยใช้ตั้งแต่แรกก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ ด้วยความเร็ว 80 90 101 นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเอาคันไหนออกไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะลุยเหนือกันยาวๆเลยนะครับ บ๊ายบาย